สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้จะพาพี่พาน้องมาเฮ็ดไก่นึ่งสมุนไพรเนาะจ้ะ ไปเริ่มเฮ็ดกันเลยเนาะจ้า ปรุงรสชาติเลยจ้า ใส่ซอสปรุงรสนะจ้า ผงปรุงรส อันนี้จะเป็นพริกไทยดำเนาะจ้ะ ตามต่อด้วยซอสหอยจ้า ใส่ลงไปเลย ปรุงรสตามชอบเลยนะจ้า อันนี้จะเป็นพริกกระเทียมข่าตะไคร้นะจ๊ะ ตำพอหยาบพี่น้อง คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยจ้า ส่ำนี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง เข้ากันดีแล้วเอาใส่จานเนาะจ้ะ เดี๋ยวจะเอาไปนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เราใส่สะโพกไก่เนาะจ้ะ เป็นเนื้อสะโพกจ้า ใส่ลงไปเลย ตามต่อด้วยใบสมุนไพรจ้า เอาปลูกเทิงๆพี่น้อง เพิ่มความแซ่บความนัวนะจ้า เอาไปใส่ซึ้งเลยจ้า แล้วจะไปนึ่งจ้ะพี่น้อง เราก็จะนึ่งไปจนสุกเนาะจ้ะ เดี๋ยวเรากลับมาเบิ่งตอนสุกกันเนาะจ้ะพี่น้อง นึ่งไก่สมุนไพรของเราจ้า เสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง คันมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า